วันนี้นะคะก็จะมาติวข้อสอบกลางภาคนะคะของม.1 เนาะเรามาดูกันนะคะว่าจะออกเรื่องอะไรบ้างนะคะ กลางภาคก็จะออกเกี่ยวกับวรรณยุกต์ของจีน จำได้ไหมมีกี่เสียง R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  เสียงสามัญนะคะ อา จัตวา อา ไม้เอก อ้า ไม้โท เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 4 เสียง นะคะ อ่ะ แล้วโปโพโมโฟนะคะ แล้วก็ไปดูมา ไปจำมาเนาะ โปโพโมโฟนะคะ เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ จือ ชื่อ ซือ อี อู ไปจำตรงนี้มาทั้งหมดนะคะ ว่าเรียงยังไง ดูนะคะว่าเรียง ยังไงเนาะ แล้วก็จะมี R O E E U E จำได้ไหม R E E O U E ที่เราร้องเพลงกัน ที่เราร้องเพลงกันนะคะอ่ะ แล้วก็จะถามว่า เสียงที่หนึ่งใช่ไหม อ่ะ อันนี้คือเสียงที่หนึ่งตึ๊ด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 เสียงที่หนึ่งสอง สามสี่เสียงที่หนึ่งเปรียบเสมือนกับวรรณยุกต์ใดในภาษาไทยจำได้ไหมเสียงที่หนึ่งอ่ะก็คือ สามัญเสียงที่สองก็คือ จัตวาเสียงสามคือเอกเสียงสี่คือโทนะคะ ไปดูมาทั้งหมดเลยตรงนี้เนาะว่า เสียงอะไรเปรียบกับ วรรณยุกต์อะไรนะคะอ่ะต่อมาก็จะเป็น ถาม ว่า อันไหนอ่านว่าอะไรมั่งเช่น อันนี้อ่านว่าอะไร e อ่านว่าเออใช่ไหม a อ่านว่า r อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะอันนี้ i อ่านว่า e P อ่านว่าพัวอะไรอย่างงี้นะคะ อาจจะเป็น L L อ่านว่าเลอ K อ่านว่าเคออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนาะ อ่ะไปดูมานะคะ แล้วก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ การเรียงเรียงยังไง เสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่หนึ่งสองสามสี่ 1 2 3 4ให้เรานึกถึงเป็นเหมือนกับภูเขาสองลูก ตรงนี้มีรถ รถกำลังจะขับขึ้นภูเขา ใช่ไหมคะ ตึ๊ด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 มันก็จะเป็นเสียงหนึ่งใช่ไหมก็คือถนนขึ้นภูเขาเป็นเสียงสอง ทาง ชันเป็นเสียงสามแล้วก็ลงภูเขาเป็นเสียงสี่นี่จะเป็นเทคนิคการจำนะคะว่าเรียงไง โปโฮโมโฟนะคะ ตรงนี้นะจะมีให้เติมคำอาจจะเป็นตรงสมมติตรงนี้หายไปอันนี้คือตัวอะไรก็ต้องตอบตัว อะไรเอ่ยเตอนะคะถ้าสมมติเป็นตัวนี้หายไปตอบอะไรตัวนี้หายไปตอบอะไรคือมันจะเว้นเว้นเว้นแบบสุ่มๆไปเนี่ยนักเรียนไปจำตรงนี้มานะคะว่ามันเรียงอะไรยังไงเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขทุกคนจำได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1 อี เออซานอันนี้ง่ายมากเลยนะคะ4ก็คือซื่อ อู่ ลิ่วฉีป่า จิวฉือนะคะ อีเออซันซื่อเนี่ยไปจำมาคือเราต้องท่อง1ถึง10ได้นะคะ ลิ่วฉี ป่าจิวสือ ไปท่องตรงนี้มาให้ได้นะคะ1ถึง10ต้องจำได้ทั้งหมด นะคะ ใครไม่ทันแคปหน้าจอวิดีโอเอาไว้นะคะต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จะมีเลข2หลักด้วยสมมติเป็น89พูดว่ายังไง89ตรงตัวเลย8 89ใช่ไหมคะ8คือป่า10คือสือ9คือจิ๋ว89ก็คือปาสือจิ๋วตรงตัวอันนี้คือตัวอย่างนะคะก็จะมีประมาณ5ข้อที่เป็นเลข2หลักนะคะจะมีการบวกเลขด้วยอีก5ข้อแล้วให้เอามาเติมให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เรื่องหนีห่าวใจเจี้ยนคืออะไร หนีห่าวแปลว่าอะไรที่เราพูดก่อนเข้าคาบเรียนคือ สวัสดีใช่ไหมคะใจเจี้ยน ใจเจี้ยนคืออะไรเชี่ยเชี่ยเหล่าซือเหล่าซือใจเจี้ยนใจเจี้ยนก็คือลาก่อนนะคะฉีลี่คืออะไรเนี่ยจำได้ไหมไปดูมาฉีลี่คืออะไร เหล่าซือห่าวคืออะไรเซี่ยเซี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็จะมีเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีนะคะสีประจำชาติของประเทศจีนคือสีอะไรทุกคนนึกออกไหม สีประจำโรงเรียนคืออะไรอะไรอย่างนี้หงเซ่อหลานเซ่อไปเซ่อลี่เซ่อ สี ต่างๆนะคะ ไปดูมา หงเซอร์ ป่ายเซอร์ ลี่เซอร์ที่เราสอบไปเนาะ หลานเซอร์ เฮยเซอร์ อะไรอีก หวางเซอร์ หงคือแดง ป่ายคือขาว ลี่คือเขียว หลานคือฟ้า เฮยคือดำ หวางคือเหลือง อะไรอย่างเงี้ย ไปจำมานะคะอ่ะไปจำมา อันนี้คือแนวข้อสอบทั้งหมดนะคะอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับพยัญชนะวรรณยุกต์นะคะเสียง1 2 3 4เรียงยังไงโปรโมโฟเรียงยังไง R O E E O U เรียงยังไง E อ่านว่าอะไร A อ่านว่าอะไร I คือ E A คือ R